ราคา 14,000 นะครับ ตรงนี้ มีโปรแกรมด้านหน้านี้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดนตรีนะ ต้องให้ท่านผู้ชมมาดูเองนะครับนี่ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรเนี่ย <coughs> เทปคัสเซ็ตนะข้างบนก็มีนะ700-800นะ เนี่ย โอ้เนี่ยเยอะเลย 1,500นะครับ 1,000 กว่าบาทก็มีนะนี่ 1,000นะ เนี่ยครับ เป็นพวก วิทยุเทปนะครับ วิทยุเทปนะตรงนี้700-800ก็มี 1,000 กว่าบาทก็มีนะครับอันนี้500นะ เทปไม่เล่นก็มีปัญหาอยู่หลายๆตัวนะครับก็จะติดบอกไว้อันนี้น่าจะ QC ไปแล้วล่ะนะ คอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมันแพงหรือมันถูก นี่อันนี้เขาบอกว่า ตู้ลำโพงนะอย่างตัวนี้นะประมาณ1,000นะ นี่ตัวละพันหรือเปล่าราคา 1,000 บาทนะครับตัวนี้ ฝาปิดไม่ได้ ดังไม่ครบนะครับ ดังไม่ครบนะ ฝาปิดไม่ได้ดังไม่ครบขอบขาด <coughs> นะปัญหาก็เยอะนะครับปัญหาเยอะนี่ ขาดตรงนี้นะเขาจะชี้จุดให้ดูนะครับอันนี้คือจุดที่มันใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะได้นะ เนี่ย ตู้ลำโพงของ ใหญ่มากเลยนะตัวนี้ อันนี้คู่ <coughs> 3,500นะครับ 3,500ของ ตัวนี้มัน นี่นะ แบรนด์นี้เลยนะครับอันนี้เขาเขียนว่าดังครบนะ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะเขียนว่าดังครบนะครับตัวนี้ อันนี้ 2,500นะครับ นี่อันนี้ส่วนของล็อกตู้ลำโพงนะครับนะ ไปเดินดูนิดนึงก็ได้ครับ ผมจะเปิดดูหน้ากากนะ เขาจะว่าไหม เปิดแล้วใส่ให้เขาไม่ได้ โอ้เปิดได้นี่หว่า นี่นะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับของโซนี่นะครับอันนี้เขาเขียนว่าดังครบนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ นี่นะครับดังครบนะ สภาพก็มีบุบบ้างนะ ตรงนี้นะครับ ของโซนี่นะครับ คู่ละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็น วิกเตอร์นะครับ โอ้อันนี้ข้างบนเขาเขียน 1,500นะ ราคา 1,500นะครับตัวนี้ เดี๋ยวใส่ให้เขาก่อน เปิดโอ้ย ร่วงไปแล้ว เปิดครับผมใส่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใส่แล้วเขาไม่ครบขนาดเดี๋ยวมันร่วงของเขา นะครับ ก็เปิดเป็นบางตัวนะครับเพราะว่าผมถ่ายกล้องมือหนึ่งแล้วมันเปิดมือหนึ่งมันเปิดลำบากนะ อันนี้ก็ของโซนี่นะครับ ของเคนวูดนะครับ นี่ สภาพก็ ถือว่าเป็นวินเทจนะผมว่านะ วินเทจตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะวินเทจกับ เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสองมันก็คนละแนวนะวินเทจก็คือเก่าเลยนะ ก็คือเก่าเลยอาจจะ พังไวอะคือฟังจากคนที่เขามีความรู้เขาบอกว่าคำว่าวินเทจก็คือมันเก่ามากนะครับอาจจะเปิดได้ ไม่ได้ตลอดนะ พังไว นะเขาว่าอย่างนั้นนะ คือถามจากผู้รู้นะ นี่เป็นยี่ห้อ ชาร์ปนะครับ เป็นของชาร์ปนะ เดี๋ยวผมขอเปิดดู โอ้ยไม่กล้าเปิดหรอกผมกลัวปิดของเขาไม่ได้ นี่นะครับให้ดู ข้างในแล้วกันนะครับมี เสียง แล้วก็ดอกตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ อยากเปิดให้ดูจังเลย เปิดยากป่าวะไม่มีคนเปิดนะ อันนี้ดังครบนะครับอันนี้ดังครบเขาเขียนว่าดังครบนะครับ ข้อดีของตรงนี้คือเขาจะเขียนรายละเอียดบอกว่าดังครบไม่ต้องลองอะไรประมาณนี้ ก็คืออาจจะต้องเอาไปลองได้แต่ตัวนี้สภาพสวยนะ อันนี้สวยเลยก็คือแบบ ยังเป๊ะอยู่เลยนะ โอ้โหดีเลย นี่นะครับ ยังอยู่ยังเนียนอยู่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนอยากดูรหัสตรงนี้นะ นี่นะครับ โซนี่ด้านบนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนี่เหมือนกันนะครับ นี่โซนี่ S10 นะ เห็นก็เขียนว่า S10 นะครับนี่ตรงนี้ S10 โซนี่ S10 เอโทนนะครับ โอ้ยังใหม่อยู่นะ 1,500 นะครับ ตัวนี้ 1,500 ตู้ลำโพงนะ มาเที่ยวนี้รู้สึกตู้จะสวยอยู่นะครับ ผมมาคราวที่แล้วค่อนข้างจะผุๆนิดนึงนะ ของไพโอเนียนะครับตัวนี้ ไพโอเนียนะครับ 4,500 นะครับคู่นี้ 4,500 นะครับก็ มีรอยบ้างนะตรงนี้ ผุๆนิดนึงนะ 4,500นะครับ ตัวนี้ 4,500นะครับ 4,500นะ ผมไม่มีคนเปิดไอ้นี่ให้ดูนะ เปิดดอกลำโพงดูข้างในนะ Pioneer นะครับ อ๋อ Pioneer โซนี่ก็ 3,500นะครับตัวนี้ ถ้าคนที่เขาดูเขาจะต้องเปิดดูข้างในนะ ผมก็ไม่ยอมเปิดเป็นผ้านะครับผม เป็นตะแกรงผ้านะ อันนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันแต่ตึงๆหน่อยแต่ตัวนี้หย่อนๆนะครับ เป็นผ้าแบบหย่อนๆนะครับ 3,500นะครับผม 4,500ก็มีนะครับของแบรนด์นี้นะ นี่นะครับ 4,500ครับนี้ อันนี้ 3,500นะครับ มาเที่ยวนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อากาศมันเย็นลงหรือเปล่า ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ แอมขยายทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นไม้กอล์ฟนะครับ สำหรับท่านที่เป็นนักกอล์ฟนะครับ ก็ เห็น ท่านผู้ชมลูกค้ามาดูเยอะอยู่นะ มือสองไม้กอล์ฟนะขายเป็นชุดเลยนะ ยกชุดหรือเปล่า เนี่ยครับขายเป็นมัดเป็นมัดไว้อย่างงี้ ไม้กอล์ฟนะเยอะจริงๆนะเนี่ย บางคนก็มาดู มาเล็งเดี๋ยวผมขอถ่ายนิดนึงแอบถ่ายแล้วกันนะครับ เผื่อลูกค้าไม่อยากให้ถ่ายหน้า เนี่ยครับ ก็จะเป็นส่วนของไม้กอล์ฟนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตู้ลำโพงเหมือนกันนะ ให้ดูตู้ลำโพงเยอะๆแล้วกันนะครับ ราคาก็ประมาณ 3,000 กว่านะ 3,500 นะครับ อันนี้ของไพโอเนียโอ้โห 3,500 นะ สภาพก็ <laughs> ผ้าขาดหมดแล้ว เนี่ย 3,500 นะครับไพโอเนีย ด้านบนก็ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ 3,500 นะครับไพโอเนียเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะ 4,500 นะครับ 4,500 นะครับ 4,500 3,500 นะครับ พี่โอ อันนี้ 3,500 นะครับ ของไพโอเนียนะครับ โซนี่นะครับ โอ้โซนี่มันจะเป็นขอบไม้แบบดีเลยเนี่ย เป็นขอบไม้อย่างสวยเลยของยามาฮ่านะครับอันนี้ ยามาฮ่านะครับอันนี้ดังครบนะครับดังครบเขาบอกดังครบ แต่ดูสภาพซะก่อน โอ้โห ยุบไปหน่อยหนึ่งนะ 2,500 นะครับ อันนี้ให้ดูส่วนของลำโพงนะครับวันนี้ลำโพงค่อนข้างเยอะ ด้านบนก็มีนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ฝั่งโน้นจะเป็น bookshelf ซะมากกว่าลำโพงตัวเล็กสักนิดหนึ่งนะครับฝั่งโน้น ด้านบนนะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะประมาณ 400-500 ราคาถูกนะครับไพโอเนียพวกนี้ ก็คืออาจจะมีปัญหานะอ่าน ไม่อ่านมั่งของ800 700-800นะขายถูก500 1,000นะครับ ส่วนนี้ก็ต้องเอาไปซ่อมนะครับคือมีปัญหานะครับเพราะว่า สินค้าไม่พร้อมใช้ต้องซ่อมนะครับขายตามสภาพนะครับส่วนนี้ ก็จะราคาประมาณ 1,100หรือประมาณ500นะ สำหรับท่านที่เป็นช่างหรือว่าคนที่จะเอาไป ซ่อมนะ ก็คือใช้ได้อะมีเครื่องแต่ว่าบางตัวมันก็ ไม่อ่านแผ่นอะไรอย่างนี้นะครับ คือปัญหาจะมีอยู่ในนี้นะเขาก็จะเขียนบอกว่าสินค้าไม่พร้อมใช้ต้องซ่อมสภาพ สินค้าก็คือขายตามสภาพนะครับงดทดลองนะครับตัวนี้ก็คือแบบ ขายตามสภาพนะ 1,100 500เนี่ย ก็มีหลากหลายแบรนด์นะ เป็นพวกดูหนังฟังเพลงนะครับเป็น รู้สึกจะ ใส่แผ่นใส่ แผ่นดิสนะ นี่ พวกนี้ บางตัวก็เป็นสินค้าเก่านะ ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ขาย 1,500 นะตัวนี้ขนาดไม่พร้อมใช้งานนะเนี่ย ก็มีตู้ลำโพง มีแอมขยายนะครับ แอมขยายแล้วก็เป็นพวกโอ้ขออภัยนะครับ เห็นไหมเครื่องมือผมมันเริ่มงอแงแล้วนะครับต้องขออภัยด้วย บางทีมันก็จะหงายหน้าขึ้นมันก็หงายหน้าขึ้น แล้วก็จะมีพวก โอ้นี่สวยเลย พวกเครื่องเล่น แผ่ <coughs> นเสียงนะครับแผ่นเสียงโบราณนะ นี่ แผ่นเสียงนี้ก็จะมีปัญหานะ คือต้องซ่อมทำทุกอย่างเลยนะผมดู คือสภาพไม่ค่อยไม่พร้อมเลยนะเนี่ย 2,500 นะครับไฟเข้าแต่ไม่หมุนนะครับ ไฟเข้าแต่ไม่หมุนนี่เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับอันนี้ก็คือเขา ใส่พลาสติกก็ยังดีเลยห้ามเราเปิด 1,500 2,500 นะ ไฟเข้าแผ่นหมุนนะบางตัวก็ดีนะ บางตัวดีบางตัวก็ใช้ได้เนี่ยไฟเข้า ของไพโอเนียนะครับ ไฟเข้าแผ่นหมุนนะครับ อันนี้ก็ โคลัมเบียนะ ไฟเข้าแผ่นหมุนนะ2,500นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ เป็นบางตัว อย่างตัวนี้ก็ ไฟไม่เข้านะครับ800ขาย800ไป ไพโอเนียนะครับ หัวนี้ ตุ้มหักนะของ นี่นะครับโอ้5,500นะพี่น้องไม่ใช่ถูกๆนะครับ2,500ก็มีนะเป็นบางตัวเป็นบางยี่ห้อนะครับ3,500นะครับไฟเข้าแผ่นหมุนนะครับ นี่เยอะนะครับนี่แผ่น เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่เป็นกองกองเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> นี่ราคา ก็ไม่ถูกนะ2,000 1,500นะครับ1,500 2,500นะครับนี่ โอ้ยเครื่องมือผมขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย มันนึกจะหมุนขึ้นมันก็หมุนขึ้นไปนะ ครับ <coughs> อันนี้ก็2,500นะครับโซนี่2,500 2,500อันนี้น่าจะใช้ได้นะครับ ฝั่งโน้นเขาลองกีตาร์กันนะ คือมาทดลองเสียงตรงนี้ ผมเริ่มจะร้อนแล้วเดี๋ยวขอข้างนอกนิดนึง โอ้ เนี่ยครับคือมาทดลองเสียงตรงนี้นะครับ ซื้อแล้วก็มาลองเสียงตรงนี้ ลองเบสลองเสียงได้ตรงนี้นะ เนี่ยครับ พอสักพักคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะประมาณสัก บ่ายโมงละบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงคนเริ่มมา วันนี้วันที่2นะครับ เห็นไหมเขาลองเสียง <coughs> โอ้ แอบดูเขาลอง นะครับก็คือนักดนตรีนักเรียนนักศึกษาส่วนมากก็จะมาซื้อ ลองเล่นนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ อาจจะ เครื่องดนตรีก็ เยอะประมาณหนึ่งนะครับ ด้านบนก็มีตู้ลำโพงสวยๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงโน้นดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่านะครับ ผมยังไม่เคยขึ้นไปตรงนี้นะ นี่ครับ อันนี้ขึ้นมาด้านบนนะ มุมสูงนะครับ ก็จะเป็นส่วนของลำโพงตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นแล้วก็เป็นกีตาร์นะครับ โอ้โกดังกีตาร์เยอะ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ลำโพงอยู่ส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก เปียโนโหเป็นดงเลยนี่หว่า มีรู้สึกจะมีผ่อนเลยนะครับ มี ผ่อนชำระ10 เดือนนะ <coughs> ยอด 2,500 ขึ้นไปก็ผ่อนได้นะครับ นี่นะครับ เป็นผมไม่เคยขึ้นมาเนี่ย จะหักหรือเปล่าวะ เยอะเลยนะครับ 3,800 นะ 3,800 8,500 เป็นเปียโนนะครับ เปียโน ก็จะเป็นเปิดตรงนี้ อันนี้คือส่วนด้านบนนะครับ ประมาณ 4,000 4,500 นะครับ 4,500 ตัวนี้ นักดนตรีน่าจะเหมาะเลยนะเนี่ยนะครับ โอเคครับ อันนี้พาขึ้นมาดูด้านบนนะ เป็นพวก โอ้ย เอาอีกแล้วครับ พี่น้องเครื่องมือผม ขออภัยด้วย เริ่มงอแงอีกแล้วนะครับ ประมาณ 13,000 นะตัวนี้นะครับ 13,000 ของยามาฮ่านะครับ 13,000นะตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ 14,000นะครับ ของยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ 14,000ราคา 14,000นะครับ ตรงนี้ มีโปรแกรมด้านหน้านี้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดนตรีนะ ต้องให้ท่านผู้ชมมาดูเองนะครับนี่ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรเนี่ย เทปคัสเซ็ตนะข้างบนก็มีนะ700-800นะ เนี่ย โอ้เนี่ยเยอะเลย 1,500นะครับ 1,000 กว่าบาทก็มีนะนี่ 1,000นะ เนี่ยครับ เป็นพวก วิทยุเทปนะครับ วิทยุเทปนะตรงนี้700-800ก็มี 1,000 กว่าบาทก็มีนะครับอันนี้500นะ เทปไม่เล่นก็มีปัญหาอยู่หลายๆตัวนะครับก็จะติดบอกไว้อันนี้น่าจะ QC ไปแล้วล่ะนะ อันนี้ก็เทปไม่เล่นนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรบ้างเนี่ยของNational นะครับ ส่วนมากจะสินค้าจะไม่ค่อยอุดสมบูรณ์นะ ที่เป็นเทปคัสเซ็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เปียโนนะครับ เปียโนนะ ของยามาฮ่า บางอันก็จะเขียนว่าขาแตกนะครับ ขาแตก ฝาปิดไม่ได้นะ 8,500นะครับตัวนี้ 8,000 กว่าบาทนะ ตรงนี้ก็เขียนบอก อ๋อตรงไหนไม่ดังก็จะเขียนบอกไว้นะครับ จะมีบอกว่าตรงไหนมัน ไม่เด้งไม่ดังอะไร อันนี้เป็นส่วนของ เครื่องดนตรีนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราลงข้างล่างดีกว่านะครับ อันนี้ก็ตู้ลำโพง 7,500ฝั่งนู้นผมไม่ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นตู้ลำโพงนะครับขนาดเล็กนะ เป็นพวก bookshelf แล้วก็เป็นแอมกีตาร์นะอยู่ด้านนั้นอุ้นขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พาแนะนำสถานที่นะครับโกดัง Lucky Home นะไอ้โกดังแบริ่งนะบอกชื่อผิดแล้วคิงไกแบริ่งคอร์ปอเรชั่นนะครับ สินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับโอ้ขออภัยนิดนึงเครื่อง มือผมทำไมมันพลิกซ้ายพลิกขวานะครับวันนี้ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเสียงนะครับวันนี้แนะนำสินค้านะ แนะนำสถานที่นะครับก็ขอเชิญนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับที่นี่นะ ที่นี่วันอาทิตย์ไม่ต้องมานะครับวันอาทิตย์ปิดนะครับ เริ่มเปิดนะครับวันที่2นะครับโอเคครับวันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับมี กีตาร์นะครับกีตาร์ โปร่งกีตาร์เบสแล้วก็เป็นพวกคีย์บอร์ดนะครับฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เป็นพวก ตรงนี้เขาน่าจะเรียกเปียโนนะ มีขาตั้งอย่างดีนะครับเปียโนนะครับแล้วก็เป็นพวก วิทยุเทปคาสเซ็ตก็มีนะครับแอมขยายนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับ ตู้ลำโพง bookshelf ตู้ลำโพงญี่ปุ่น ตู้ลำโพงแนว วินเทจนะผมต้องบอกว่าวินเทจเพราะว่ามันเก่ามากเลย นะครับไม้กรอบนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับเปียโน upright เปียโนไฟฟ้าอิเล็กโทรน อ๋อเขาเขียนนี่ไง เปียโนเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายภาพไปหน่อย อุ้ยจะตกไหมเนี่ย นะครับอันนี้ก็มาลองกันตรงนี้นะ ขอเชิญนะครับ โกดังคิงไก่คอร์ปอเรชั่นนะครับ นี่ผมจะ ถ่ายรูปไปหน่อย โอ้